ครับ <laughs> มาเบิ่งบักเขียบ เขียบกำลังดูแหละ หมาก กำลังสิสุกบางบาง บางหมากบางลูกก็สุกเลยครับ มารีวิว น้อยหน่า ว่า มันก็ผมเก็บไปแล้วล่ะซุ่มสุกอ่ะ ซุ่มไก่สุก การเก็บก็ต้องเก็บด้านหมากตีๆเลยครับ ตาตีๆนะ ตาบ่ตีบ่ต้องเก็บ เดี๋ยว <laughs> ไปเบิ่ง โอ้ สินค้าทางการเกษตรนี่ นะครับ โอ้นี่ อันนี้ก็ อันนี้ก็ นี่แหละครับแต่ตี้จังซี่ล่ะเก็บอ่ะ ตาจังซี่ อันนี้สุกแล้วนี่หน่วยนี่อืม จังซี่แล้ว เดี๋ยวแซวว่าพี่น้องว่า <laughs> ผมเก็บไว้ตัว จะได้ถุงไว้ หน่วยได้สุกก็กินหน่วยนั่นแหละ ใส่ถุงไว้จังซี่ เดี๋ยวก็ให้ญาติพี่น้องกินไปเสร็จแล้วผู้ใดมา เออ <laughs> งามบ่พี่น้องว่า ไว้ หน่วยหน่วยสุกก็มีหน่วยแก่ก็มีหน่วยอ่อนก็ยังมีอยู่ มีเยอะแยะ โอเลี้ยงทางการเกษตรนี่ มันบ่นั่นหรอกครับ เบิ่งแล้ว บ่ นั่นดอก เพราะว่า พี่น้องเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเขาจะมาขายนะ เกษตร ว่าจะเป็นพวกข้าวพวกอ้อยมันสำปะหลังหมดนี่แหละ คือว่า อัน ให้รัฐบาลขึ้นราคาข้างในนี่ครับ คือว่าทั้ง อันนี้ละถ้าปิดปิดแดนปิดแดนเราก็ได้ แต่ว่าต่อไปจังไดล่ะแต่แต่ว่าเลี้ยงแต่เก่าแต่ก่อนว่า เดี๋ยวนี้ก็สิก็สิก็สิเปิดคือเก่าละซ่อมเมืองอ่ะ เพราะว่าเป็นเพื่อนบ้านกันเด้ เออ อันนี้ว่าขาย ของขายหยังหมู่นี่สินค้ามันก็เป็นเกษตร เออ มันขึ้นบ่ได้ตัวบัดนี้พวกอัน พวกสินค้าต่างๆว่าจะเป็นอ้อยพวกมันพวกข้าว ทางการเกษตร เออเพราะว่า นี่เด้ ได้เขา เศรษฐกิจเขาเจ้าก็จะบ่ค่อยดีคือทางเฮาเท่าใดดอก คืออย่างนั้นกับกับกับอ่านี่แหละครับ กับพวกเอ่อ คนงานต่างดาวมาทำงานประเทศเฮานี่แหละ ประเทศเพื่อนบ้านบ่ว่าจะเป็นลาวเขมร หรือว่าพม่าบ่นี่ เมียนมานี่ เขามาทำเขาก็ได้ คนไทยก็เลยตกงานตัวครับ โอ้คนไทยตกงานงานหลายนี่ เออมีส่วนอยู่เด้ครับพี่น้อง เพราะว่า เออเขาจะเรียกได้เด้ผู้เขาประกอบการ เขาจะเรียกได้เนาะ คนไทยก็เลยค่อยตกงานตกหยังไปแล้ว หลายครับ คนจนก็หลายคน เมื่อนี่ คนตกงานหลาย การค้าขายก็บ่ ดีซุมื้อนี่ เนาะพี่น้องว่า ผมผมเห็นจั่งซั้นเด้ครับ ตามที่เห็นมา หลายเรื่องหลายเล่าวครับ หลายๆผมบ่อยากบอก หลายโพด เรื่อง ทั่วไป ครับครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ